สวัสดีครับพี่น้องชาว Join&Coin นะครับแฟนคลับปุ๋ยอินทรีย์พัน 633นะครับวันนี้เราจะมาพิสูจน์ข้าวติดสปริงฮะต้นข้าวต้นแข็งใบตั้งติดสปริงมันเป็นยังไงขอทราบชื่อที่อยู่ครับชื่อด้วยครับที่อยู่ครับ
ชื่อนายอาคมสว่างเนตรครับ อยู่บ้าน หนองบัว หมู่9ตำบลนิเวศอำเภอทวีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับพ่อ
ใช้ 633 ครับ
ครับ
กับโกบทู
ผมช่วงนี้ข้าวออกรวงแล้วเนาะ
ครับ ข้าวออกรวงนะครับ
วันนี้จะมาโชว์อะไรครับพ่อ
จะโชว์ข้าวดีสปริงครับ
ข้าวติดสปริงว่าไม่ล้มนะฮะ
ไม่ล้มง่ายนะครับ
อ๋อไอ้นาข้างๆเนี่ยฝนมาลมมา
ครับน้ำข้างๆล้มหมดเลยครับ นี่ลมมา ลมพายุมาแรงเลยครับ
ล้มหมดเลย
ข้าวที่อื่นล้มแล้วตรงผมยังไม่ล้มครับ
ของ พ่อนี่ล้มไหมฮะ
ครับยังไม่ล้มครับ
ไม่ล้ม โอเคก็โอเคครับผมลองโชว์สิครับพ่อโชว์ยังไงครับ
ครับ นะครับ
เป็นยังไงมันทำไมมันถึงไม่ล้มเหมือนชาวบ้านเขา เอาตรงไหนก็ได้ครับ
ผมนะ
มันเป็นยังไงฮะ
ดูนะครับ ข้าวติดสปริงครับ
ตรงที่อื่นนะพ่อตรงแถวอื่นนี่มันเป็นเหมือนกันหรือเปล่ามันแข็งที่เดียวหรือเปล่า กดไปเยอะๆครับ ที่อื่นนี่ครับ โอ้นี่รวงนะฮะ เป็นรวงข้าวครับเอาใหม่ดิพ่อเอาอีกทีดิ มันแข็งที่เดียวหรือเปล่า
นี่นะครับ
อ๋อมันเด้งดึงตามมือเลยเนาะ อ๋อรวงข้าวใหญ่มาก ขอบคุณมากครับพ่อ
ครับผม
ขอบคุณครับ